ราศีธนูครับกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะรวมถึงเลขมงคลสีมงคลนะครับแล้วก็วันดีฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้นะครับสิบสองถึงสิบแปดพฤษภาฮะ เรื่องแรกครับ เรื่องของ ภารกิจหน้าที่การงานครับสัปดาห์นี้นะฮะ งานยังมาเป็นชุดอยู่นะครับ ไม่ได้มาเดียวนะมาเป็นชุดนะครับ เรียกว่า งานที่ต้องทำก็มี งานใหม่กำลังจะมา งานเก่าค้างคาบางทีต้องเอากลับมาเคลียร์เอามากลับมาแก้หรือกลับมาดำเนินการสานต่อให้สำเร็จรุ่ล่วง แล้วก็ถูกใช้งานพิเศษนะฮะ จะเป็นผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่หรือบางที เป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องส่วนตัวครับที่ต้องเอามาเป็นภาระต้องเคลียร์ต้องจัดการนะฮะ นี่คือมันมาพร้อมๆกันนะครับ กลายเป็นว่าสัปดาห์นี้ ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะฮะสัมพันธ์กับเรือนภพปุตตะ มันก็ยังหมายถึง มาเป็นชุดหรือว่ามาเป็นระยะในเรื่องของภารกิจอื่นๆนะครับแต่ข้อดีคือ มันเป็นภารกิจที่ไม่ใช่แบบโอ้โหใหญ่โตเป็นก้อน มหาศาลที่ต้องใช้เวลาเยอะแล้วก็มาเยอะๆไม่ใช่ครับ มันเป็นโปรเจกต์ที่ต้องทำ พร้อมกันหลายเรื่อง แล้วมันไม่ใช่ใหญ่ ฉะนั้นเราก็สามารถจะเคลียร์แก้ จัดการเป็นเรื่องๆไปได้เพียงแต่ว่าเวลาส่วนตัวมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ มันก็จะดูเหนื่อยนะครับ มันจะดูรู้สึกว่า เป็นมนุษย์เครื่องจักรเครื่องจักรในการทำงาน มันก็จะ มีโอกาสที่จะท้อล้าหรือเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟนะครับในช่วงจากนี้ไปได้นะฮะ โดยเฉพาะ ช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ดาวต่างๆนะฮะดาวการงานดาวภารกิจต่างๆมันจะโคจร อยู่ในตำแหน่งอรินะครับแปลว่าช่วงสัปดาห์หน้า งานภารกิจต่างๆจะเข้ามาเยอะเป็นพิเศษนะครับผมดูผลงานก็ดี เพียงแต่ว่า เราจะเหนื่อยๆล้าๆแล้วก็กังวลหน่อยนะครับใน ภารกิจที่ทำจาก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จากนี้ไปเพราะว่าโปรแกรมมันแน่นนะฮะ โปรแกรมค่อนข้างจะ แน่นในมุม ที่เราแกะได้เพียงแต่ว่า มันมีเวลาส่วนตัวเวลาพักผ่อนมันน้อยนะครับ หรือมีเวลาที่จะทำอะไรส่วนตัวพิเศษ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยอ่ะมีงานทำนะฮะอย่างแรกอย่างที่สองคือ มันมีโอกาสที่ทำงานแล้วมันก็ได้ตังค์นะ อย่างที่สามคือ ภารกิจต่างๆที่ทำมันพอจะเคลียร์แก้จัดการเป็นเรื่องๆได้นะครับ ฉะนั้นก็หาเวลางีบหาเวลาพักนะฮะหาเวลา นอนในเวลาหาเวลารีแลกซ์ส่วนตัวนะครับ สำคัญในช่วงนี้คือเรื่องของการเงินนะฮะ ดาวการเงินของเราคือดาวพระเสาร์ โคจรอยู่คู่กับดาวราหูนะฮะ ราหูเนี่ยมันทำให้ เรารู้สึกได้ว่า มันมีเหมือนถูกเครื่องจักรดูดเงินไปอีกนะครับ คือมีเท่าไหร่มันก็โดนดึงไปใช้นะครับ ค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายฉับพลัน ค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะครับมันมีเข้ามาเป็นระยะ มันก็ทำให้เรากังวล ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจ ทำให้เรารู้สึกว่า เงินมันตึงนะครับข้อดีคือมันพอจะแก้เป็นเรื่องๆไปได้แต่ว่าบางครั้งอาจจะต้องเอา เงินเก็บมาใช้เงินหมุนติ้วๆนะครับก็ใช้บางคนต้องกู้ยืมมาใช้นะครับฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่า ปัญหาข้อหนึ่งนะครับที่เราต้องกังวลก็คือปัญหาเรื่องเงินนะฮะ ชาวธนูใครที่ ช่วงนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องเงินถือว่ามีวาสนามากนะครับเพราะว่า หลายคน ระเนระนาดเลยนะเรียกว่าอ่วมนะฮะช่วงนี้เรื่องการเงินนะครับตึงเปรี้ยนะฮะ แต่ข้อดีคืออย่างน้อย มันก็หมุนแล้วค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องได้นะครับ เรียกรูปหน้าปาดจมูกนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะรูปถึงจุดไหนแต่ก็เรียกว่าประคองประคองไปก่อนนะครับมันฆ่าไม่ตายแล้วนะครับมันเป็นช่วงที่เดี๋ยวถึงจุดหนึ่ง มันก็จะมีตัวช่วยหรือถึงจุดหนึ่งก็มีคนช่วยเหลือนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ประคองไปถึงวันนั้นก่อน แล้วก็อย่างหนึ่งครับมันมีดาวเกี่ยวพันกับเรื่องการ ได้ช่วยใครนะครับที่เรารักคนที่เราผูกพันหรือได้ทำอะไรที่ เราอาจจะต้องหมุนแล้วก็ใช้เงินนะครับเป็นสิ่งที่เรา อยากจะแก้ไขหรืออยากจะดูแลอยากจะแก้ปัญหานะครับก็โอเคนะฮะ ก็คุ้มค่าต่อการใช้แต่ว่ามันจะเหนื่อยต่อการหา ต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับคนรอบข้าง ระวังเขาป่วยเขาไม่สบายนะฮะ ใครที่แบบ มีคนรอบข้างนะครับบางทีเพื่อนป่วย คนในครอบครัวป่วยคนใกล้ชิดป่วยนะครับ มันก็จะ ถ้าเป็นป่วยเป็นแบบติดเชื้อได้นะครับมันก็จะมา แพร่ให้เราได้ก็ต้องระวังนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามพักผ่อนนอนให้พอแล้วก็ดูแลร่างกายเป็นพิเศษครับ ชั่วดาววาจาเด่นนะอย่างน้อย เวลาพูดคุยเรื่องสำคัญอะไรก็ตามก็ประสบผลสำเร็จ ชั่วดาวเกี่ยวข้องการแก้ปัญหาเด่นถ้ามีปัญหาเรื่องต้องเคลียร์ต้องจัดการก็โอเคสามารถแก้แล้วก็เคลียร์ได้นะฮะ ชั่วดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับในช่วงจากนี้ไป เราจะประสบผลสำเร็จครับเผื่อว่ามีอะไรที่ต้องคิดต้องทำ ต้องการริเริ่มในการหาช่องทางการเงินใหม่ ต้องการหาข้อมูลในการทำอะไรที่อยากทำส่วนตัวพิเศษก็ประสบผลสำเร็จนะครับ ชั่วดาวเกี่ยวพัน กับเรื่องของอารมณ์ ช่วงนี้ดาวอังคาร โคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับอารมณ์ไม่ค่อยดี หรืออารมณ์เบื่อเซ็ง อารมณ์หมดแรงหมดไฟค่อนข้างจะ เยอะนะครับเป็นพิเศษนะครับในช่วงอย่างนี้ไปนะฮะ ก็ค่อยๆประคับประคองอารมณ์นะผมดูว่าช่วงนี้แรงกดดันหลายเรื่อง แต่ผลงานในสิ่งที่ทำในปัญหาที่แก้ มันสามารถทำเคลียร์แก้ และหลายเรื่องเสร็จแล้วก็จบสวยงาม เพียงแต่ว่าอารมณ์ส่วนตัวมันค่อนข้างจะฝืน กับผลงานที่ได้นะครับผลงานมันดี แต่อารมณ์นะครับมันสวนทางกันแรงมากจุดตัดแรงมาก ฉะนั้นควบคุมอารมณ์สติ แล้วก็ตัวเราดีๆครับต่อมานะฮะ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะครับ ดวง แฟนพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้นะฮะแต่คงไม่ได้แบบทุกเรื่องเพราะว่าช่วงช่วงอย่างนี้ไป ดาวพฤหัสโคจรเล็งและโคจรประประมันหมายถึง มันไม่สมบูรณ์นะฮะสภาพคล่องมันไม่ค่อยมีเท่า ดาวที่มันมีพลังงานเต็มแต่อย่างน้อย มันก็มีดาวที่เป็นตัวช่วยแล้วก็พอจะ วานให้ช่วยนะครับเรื่องต่างๆนานาได้ดีขึ้นนะฮะ ก็พึ่งพาอาศัยพอได้อยู่แล้วก็ประการต่อมา จั่วดาวการริเริ่มสิ่งใหม่ๆดีเผื่อว่าเพื่อนครับ เผื่อเราตั้งใจจะหางานหาเงิน หาคนช่วยเหลือหาทางแก้ทางออก หา วิธีนะครับที่จะจัดการกับปัญหานะครับในช่วงจากนี้ไปค่อยๆคิดค่อยๆ เคลียร์นะครับ จะสำเร็จนะฮะ ข้อดีคือถ้าใครที่ ทำงานแบบที่มีลูกค้านะฮะ ช่วงจากนี้ไปจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ทำให้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ จังหวะดาวช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับการเดินทางเด่น มันก็จะมีเหตุให้เดินทางเป็นระยะระยะนะครับก็โอเคมีความสุขดีครับ ดาวแห่งการแก้ปัญหาเด่นเอออย่างน้อยสมมติว่ามีปัญหาอะไรนะฮะปัญหามาปัญญามีแก้ได้หมด มันก็ดีตรงที่เขาว่าแก้ได้หมดนะครับ ฉะนั้นเพื่อนครับ ถ้าเรามีปัญหาอะไรนะครับทุกเรื่องนะฮะ เงินทองความรักสุขภาพโชคลาภอะไรก็ตามนะครับถ้ามันติดขัด หรือถ้ามันไม่ได้อย่างใจที่เราต้องการ มันจะมีตัวช่วย มีทางแก้ทางออกมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ดี มีวิธีแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้ อะไรที่หวังหรือตั้งใจนะครับมีแนวโน้มสำเร็จนะฮะ นี่คือจุดเด่นนะครับ อะไรที่หวังที่ตั้งใจ ที่ต้องการ มีแนวโน้มสำเร็จในการเคลียร์แก้จัดการ แล้วก็ วิธีแก้ผมก็บอกนะฮะในระยะระยะนี้ครับ ช่วงนี้วานให้ใครช่วยเหลือได้นะครับอย่าเพิ่งคิดแล้วก็ทำอะไรคนเดียวนะครับบางเรื่อง ที่เราเห็นว่า เออพอจะหาคนช่วยได้ ก็พูดคุยครับไม่ต้องเกรงใจนะฮะ แก้จุดนี้ได้เราวิ่งได้ฉลุยนะครับก็โอเคแล้วก็อย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายบางอย่างเราจะต้อง ใช้เงินนะครับในการแก้ แล้วมันก็จะงานหรือว่าปัญหาก็จะผ่านฉลุย ก็ถ้าเรา มองแล้วยังพอมีปัจจัยในการ ใช้อะไรบางอย่างที่เอาไปแก้แล้วเรื่องใหญ่ๆมันสำเร็จก็ทำได้นะครับมันก็แลกได้นะฮะปลาเล็กตกปลาใหญ่ แล้วก็สุดท้ายครับช่วงนี้ฮะ ดวงเรื่องของ โชคลาภฟลุกๆมันพอมีนะ อาจจะเป็นโชคจากคนช่วยเหลือ โชคเป็นทรัพย์สินเงินทองที่มีได้มาโชคจากคน แก้ปัญหาเบื้องให้นะบางเรื่องให้นะฮะ หรือโชคในเรื่องของ เงินทองนะครับแต่มันไม่มากนักนะฮะก็เรียกว่าถ้าได้มันก็จะได้ไม่มากนักแต่อย่างน้อยก็ดีนะครับ มันจะดูสังเกตดีๆฮะจะดูยุ่งๆเหนื่อยๆหน่อยนะครับแต่ผลลัพธ์ต่างๆถือว่าน่าพอใจโดยโดยรวมนะเลขมงคลครับเป็นอย่างนี้ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า เลขที่เป็นตัวโชว์คือเลขศูนย์ สีที่ถูกโฉลกครับมีสีเหลืองนะครับสีแดงฮะสีน้ำเงินครับแล้วก็ สีดำส่วนสีที่เหลืองแดงหรือไม่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีส้มวันที่ดีครับมีวัน อังคารพุธเสาร์วันที่ติดขัดคือวันศุกร์ ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์คลีน ห้องน้ำครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาก็ต้องโชคลาภได้ครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ